สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ากลับมาพอแอดมินในรอบบ่ายเนาะพี่น้องแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังงวดประจำวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะซึ่งก็จะมีทั้งชุดเก่าแล้วก็ชุดใหม่เอามาเทียบให้พี่น้องได้เบิ่งกันเพื่อที่พี่น้องจะได้ติดตามกันได้อย่างถูกต้องเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของแอดพฤหัสแนวทางดาวบนฟ้าแล้วก็แนวทางของแอดปรีชาเนาะจ้ะก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้ะเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดพฤหัสกันก่อนเลยซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาหนึ่งกรกฎาคมเพิ่นก็ให้เขาสองตัวบนนะจ๊ะนั่นก็คือเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะพี่น้องไปเบิงงวดต่อไปกันเลยจ้ะงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมซึ่งเพิ่นก็ให้แนวทางมาแล้วงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลักสามให้ชุดสองตัวนะจ๊ะสามแปด สามเก้าแล้วก็สามศูนย์นะพี่น้องสิบหกกรกฎาคมเพิ่นให้หลักสาม สามแปด สามเก้าและสามศูนย์นะพี่น้องเด้อแคปไปเบิ่งกันเด้อจ้ะไปเบิ่งต่อชุดต่อไปกันจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดดาวบนฟ้าซึ่งผลงานหลายงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เคยให้เขามาแล้วหลายงวดคือกันนะจ้ะสำหรับงวดนี้งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เขาชุดสามตัวโต๊ดนะจ้ะนั่นก็คือหนึ่งสี่เจ็ดเฮาก็มาเบิ่งชุดสามตัวงวดต่อไปกันจ้ะซึ่งเพิ่นก็ให้แนวทางมาแล้วซึ่งก็ได้แก่ตัวเลขศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งเก้า ศูนย์สองหก ศูนย์สองเก้า ศูนย์หกเก้า หนึ่งสองหก หนึ่งสองเก้า หนึ่งหกเก้าและสองหกเก้าได้เป็นน้องเด้อสำหรับแนวทางชุดสามตัวบนนะจ๊ะแอดดาวบนฟ้าวันที่ผ่านมาก็ให้เขาสามตัวโต๊ดนั่นก็คือหนึ่งสี่เจ็ดเนาะจ๊ะซึ่งเพิ่นก็ให้มาทั้งหมดสิบหางเนาะจ๊ะสำหรับแนวทางชุดสามตัวก็แคปไปเบิ่งจุดเอาไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาต่อกันที่ชุดสองตัวกันบ้างเนาะจ๊ะซึ่งเพิ่นก็ให้เลขเจาะมาสองตัวเนาะจ๊ะนั่นก็คือหลักห้ากับหลักหกแนวทางชุดสองตัวบนล่างสิบหกกรกฎาคมตัวเจาะหลักห้าแล้วก็หลักหกชุดสองตัวก็มีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าห้า หกหก หกเจ็ด และหกห้าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางแอดดาวบนฟ้าสำหรับชุดสองโตนะจ๊ะแคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ๊ะแอดดาวบนฟ้าแคปไว้เด้อจ้า มาเบิงต่อกันที่แนวทางของแอดปรีชานะพี่น้องสำหรับผลงานหลายงวดที่ผ่านมาของเพิ่นเพิ่นก็ให้เขาหลายงวดมาแล้วคือกันเนาะจ้ะสำหรับงวดที่ผ่านมาของเพิ่นหนึ่งกรกฎาคมเพิ่นก็ให้เขาสองตัวบนเนาะจ้ะนั่นก็คือ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะพี่น้องแนวทางแอดปรีชา เฮากลับมาเบิ่งต่องวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมกันต่อเลยซึ่งแอดปรีชาเพิ่นก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วพี่น้องแนวทางรัฐบาลไทยสิบหกกรกฎาคมงวดนี้เพิ่นให้วิ่งรูดที่หลักแปด ชุดสามโตเพิ่นก็ให้มาสี่หางเนาะจ้ะซึ่งก็มีห้าเจ็ดสาม เก้าสามแปด เจ็ดห้าสองและเก้าห้าสองเด้อพี่น้องเด้อสำหรับชุดสามตัวสี่หางเนาะจ้ะห้าเจ็ดสามเก้าสามแปดเจ็ดห้าสองและเก้าห้าสอง มาต่อกันที่ชุดสองตัวบนล่างซึ่งเพิ่นก็ให้ห้าเจ็ด ห้าสามเจ็ดสาม เก้าสามเก้าแปด สามแปด เจ็ดสองห้าสอง และเก้าห้า แนวทางของแอดปรีชาเด้อพี่น้องเด้อชุดสองตัวบนล่างห้าเจ็ดห้าสามเจ็ดสามเก้าสามเก้าแปดสามแปดเจ็ดสองห้าสองและเก้าห้าแคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงกันเด้อจ้ะเอาไว้เทียบตัวเลขเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery นะจ๊ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดพฤหัสดาวบนฟ้าแล้วก็แอดปรีชาให้เขาคือกันทั้งสามสำนักนะพี่น้อง จดไว้เบิงกันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะสื่อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อเรื่องของโชคลาภเป็นเรื่องของดวงแล้วก็บุญภาวาสนาเนาะพี่น้อง แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องเป็นซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า